เป็นสีสันของการแข่งเรือบาแตแล้วก็เรือพลาสติกนะ
ใช่ครับผมอยากเห็นเหมือนกันว่าการแข่งขันครั้งนี้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ยะลาจัดการแข่งขันเรือบาแตแล้วก็เรือพลาสติกครับไปดูภาพการแข่งขันที่จังหวัดยะลากันครับ สีสันการแข่งขันเรือบาแตและเรือพลาสติกต้านยาเสพติดในศึกชิงเจ้าสายน้ำบ้านพรุคับครั้งที่หนึ่งครับที่บึงบาโระตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลา โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ครับร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ครับยังมีร้านอาหารเครื่องดื่มจากชาวบ้านในพื้นที่มากกว่า สี่สิบ ร้าน ร่วมจำหน่ายให้กับผู้ชมการแข่งขัน ซึ่งถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้ให้กับชุมชนตลอด สาม วัน โดยแข่งขัน สอง ประเภทครับได้แก่เรือบาแตสามฝีพายและเรือพลาสติกสามฝีพาย โดยเฉพาะเรือบาแตครับที่ทำมาจากท่อนไม้ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านแต่ละพื้นที่เพื่อร่วมชิงชัยในปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับ คือบาแตภาษายาวีแปลว่าท่อนไม้เขาเลยตั้งชื่อว่าเรือบาแตนะครับ โดยมีนายมูฮัมหมัดปูตะผู้ใหญ่บ้านหมู่สามและอบตท่าธงเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันเพื่อส่งเสริมความสามัคคีในชุมชนรวมทั้งยังเป็นการสร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและพืชกระท่อม
เราฝังจิตสำนึกแก่ เยาวชน ที่ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไปชักชวนที่ผู้ผู้ที่หลงผิดมาคุยกันว่าหาแนวทางว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องเยาวชนภายในหมู่บ้านของเรานี้เพื่อลดผู้เสพ ให้มากที่สุดพยายามจัดหาทำกิจกรรมเพื่อให้เพื่อให้เกิดประโยชน์เพื่อสร้างความร่วมมือร่วมมือ เยาวชนกับ ชาวบ้านในในหมู่บ้าน
สำหรับแชมป์ประเภทเรือไม้บาแตครับเป็นของทีมปกครองหมู่สามตำบลท่าธงและเรือพลาสติกแชมป์เป็นของ กาดุนงจากหมู่บ้านท่าธงครับ โดยแชมป์จะได้เงินรางวัลทีมละ เจ็ดพัน บาท ที่สำคัญฝ่ายจัดการแข่งขันยืนยันว่าเตรียมจัดแข่งต่อเนื่องในปีหน้าอย่างแน่นอนครับ
อืมรอดูว่าจะมีภาพหัวเรือเหมือนกับอินโดนีเซียหรือเปล่าเนาะ
โอ้โห
ที่บอกโอ้โหโชว์ลีลากันเนาะตอนนั้นเนาะเฮ้ยถ้ามีอีกนี้เนี่ยจะเป็นมีมเลยนะ <laughs> อ่ะร่วมเชียร์กันนะครับ